เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะแบงค์เช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่เกม TABX ของเรานะครับผมนะโอเคไปกันเลยดีกว่านะครับผมนะเราเป็นลงซุสมาแนวหลังก่อนดีกว่านะครับผมเพื่อที่จะได้จัดการแนว พวกตัวกระจ้อยลอยให้มันหมดไปให้สิ้นซากนะครับผมนะแล้วก็เอาตัวอะไรมาอีกนะเอาเจอเคงมาแล้วก็เป็นตัวที่เขาเรียกว่าสมุไรดีไหม เพื่อมาปัดกระสุนนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะโอ้โหกองกำลังฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ว่าจะดูสู้ง่ายๆนะครับผมนะ Poisoner มานะครับผมเนี่ยตามด้วยคันตะเพาสัก2เครื่องนะแล้วก็ลงมอน เยอะๆเลยละกันนะครับผม spear แล้วกันนะโอเค let's go นะครับ20ตัวพอดีโดนยิงไปแล้วนะครับเจอยิงเข้ามาจังหวะนี้ยังไงต่อ The King ฟันเข้ามาครับอัศวินเพียงหนึ่งเดียวสุดยอดของเราโอ้โหแนวหลังเหลือปืนอยู่แต่เจอสุดยิงเข้ามาจังหวะนี้ตายแน่นอน สุดเรายิงชิงเรียบร้อยเหลือเพียงแค่ตัวเดียวมึงยังไงก็สู้กูไม่ได้หรอกไอ้หำน้อยนะ ตายซะโอ้โห นี่มึงไม่เกรงใจพระราชามึงเลยเหรอเนี่ยมึงยิงมาเนี่ยฮะโอ้โหเจ้าตัวแรงตัวแพงนี่อีกแล้วนะครับผมนะไอ้ตัวม้าโอ้โหเห็นทีไรนี่ขวัญผวาทุกทีเลยทีเดียว แทงแรงจริงแล้วตัวนี้นะครับเอาเป็นตัวอะไรดี ตัวนี้มันแพ้อะไรเนาะ มันแพ้อะไรแบบ นัดเดียวอ่ะ แพ้แบบเนี้ยนะครับเอาแบบไกลๆเลยละกัน นี่เลยตัวสุดโฉดของเรา นะครับเอาเป็นซุสอีกเหมือนเคยเลยครับผมนะเพราะว่าตัวกระจอยลอยนี่เขาค่อนข้างเยอะนะ เป็นธนูของเราอีกดีไหมธนูหน่อยดีกว่าได้เพิ่ม damage DPS ด้วยเจอยิงเข้าไปอย่าให้มันเข้ามาแนวหลังได้คันตะเภายิงเข้าไปมาอย่าพึ่ง สุดของเราโอ้โหยิงเขาไม่เข้าเลยครับผมจังหวะนี้เจอยิงมาโอ้โหสุดเรากวาดแนวหลังเรียบเลยนะครับผมนะ เอาโอเคได้อยู่จังหวะนี้สุดเราจัดการทำการระดมยิงเข้าไปจังหวะนี้ตีชิงขึ้นมา ร้อยโอ้โหมึงนักแม่นปืนนะนักแม่นปืนใช่ไหมขอเอาตัวที่แบบถูกที่สุดให้มัน reloading ก่อนเลยนะ แล้วก็ธนูขึ้นมาจังหวะนี้หรือว่าเอาตัวอะไรที่มันแบบ ขวานซิ่งดีไหม อันนี้เอาขวานซิ่งไปหนึ่งตัวแล้วกัน โอเค นะธนูโอเคไปได้มา25ตัวจังหวะนี้โอ้โหยังไงก็สู้เราไม่ได้นะครับผมนะ มันต้องมีการ reload กระสุนกันบ้างไอ้หมอนี่มันจับอย่างเดียวครับผมนะจับแล้วก็ จับพุงนะครับผมนะทำให้ศัตรูนี่แบบโอ้จักรจี้ตายนะครับผมนะโอ้โห จับ RKO โอ้โห ทุ่มยังไงโอ้โหขาหักเรียบร้อยนะครับลากโอ้โห มึงนี่ดุจริงๆโอ้โหตัวเล็กแต่ดุนะครับผมนะ จังหวะนี้โดนจิ้มเอาไอ้ที่ได้ติดคือ ติดคือทำไมเนี่ยมาสู้หมดอะยกฝูงเจอจับกดแน่นอนจังหวะนี้ถึงจะหลบมาแต่ก็ จำนวนเยอะกว่าอยู่ดีนะครับผมนะ เจอท่ามวยปั้มใครไปสอนมาเนี่ย โอ้เชิดดาวินชีแทงกันเหรอ เขาดีต้องเอาจริงแล้วสินะเพราะว่าปริมาณของมันนี่ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวเชียวนะครับบาริสต้านะครับ1ตัวเลย2ตัวนะครับผมนะลงมาตรงนี้ ซาคิงของเราแล้วก็ลง ดาบนะครับเป็น base พื้นฐานที่เราต้องพึงมีดราก้อนนะครับมังกรสุดโฉดเดี๋ยวเอาตัวหนึ่งออกแล้วก็ลงเป็น the Spider Monkey ไม่ใช่นะ the Monkey นะครับผมนะโอเคไปเลย นี่ไง2ตัวโฉดนะครับผมนะต้องล่อให้ อุ้ยดาวินชีแทงนี่ดูเอาเรื่องนะครับผมนะจะถึงตัวหรือไม่หรือจะโดนดาวินชีแทงยิงก่อนเจอไฟเผานะครับผมนะจังหวะนี้ได้อยู่ไหมโอ้ยโอ้ยทำการมังกร step กระโดดหลบนะครับผมนะกระสุนโอ้มึงนี่ดูจริงๆอ้าวไม่สามารถที่อะไรทำมึงได้เลยนะเนี่ยหลบกระสุนด้วยสุดโหดสุดโฉดนะครับผมนะโอ้ยยังไงต่อจังหวะนี้โดนสนามยิงอยู่โอ้ไม่น่ารอดนะครับผมนะบาเลสต้าเรายิง เครื่องแตกกระจายแต่ว่า DPS ของเขานี่เยอะกว่านะครับผมนะไม่น่ารอดแดจังหวะนี้งั้นเอาเคลื่อนทัพไปใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะยืนประจันบานไปเลยดีกว่ามาประมาณนี้โอเคไป let's go เลยดีกว่านะครับผมนะโอ้โห ดาวิชีแทงนี่ไร้กาจจริงๆยิงไปเมื่อกี้เราโดดเข้าไปนะครับผมนะไปนัวอยู่ด้านในจังหวะนี้แยกล่างเข้าไปด้านในไปโจมตีจากด้านในครับผมนะยังไงต่อจังหวะนี้ยังมีการ ยิงอย่างต่อเนื่องนะครับผมนะ เรียบร้อยเผาจากด้านในเรียบร้อยนะครับผมนะใช้ step การกระโดดหลบโอ้โหมึงก็ยังรอดมาได้เนาะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปเราโอ้โดนกระหน่ำยิงขึ้นมาจังหวะนี้ลิงเราติดนะครับผมนะ ใช้การกระโดดเข้าถึงตัวได้หรือไม่เหลือ2ตัวสุดท้ายทำการโจมตีเข้ามาดาวินชีแทงลิงกระโดดเข้าไปจังหวะนี้โดนผลักตกโอ้น้ำคูน้ำปริศนานะครับผมนะคูน้ำนี้มีพิษอันร้ายแรงตกไปมึงตายแน่นอนอะไรมึงวะทำไมมึงมาตายน้ำตื้นนี่กูไม่เข้าใจโล่นี้น่าจะกันดาวินชีแทงได้อยู่นะโอเคลดจำนวน monkey ไป1ตัวเพิ่มโล่มาประมาณ10กว่าตัวได้เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ ตายเร็วเกิน ยังไงก็ต่อเนี่ยวะเนี่ย monkey เราโหโดนแยกร่างขึ้นมาตายหรือเปล่าเนี่ย monkey เราโดดไปดาวินชีแทงอีกตัวหนึ่งนะผมนะมาล้วงปืนอยู่ด้วยทำทุกอย่างครับผมจังหวะนี้ใช้แยกร่างแยกให้เป็นประโยชน์ แต่เหมือนว่ายังไงต่อ จะสู้ดาวินชีแทงไม่ได้นะครับผมนะจาก damage ที่ทำได้ณตอนนี้ดูเหมือนว่ามังกรของเราจะไม่เข้าไปถึงตัวนะเมื่อกี้ทำไมกันนะทำไมกันโอเค ยังไง อ่าฮะ มังกรเหมือนเราจะกวดแนวหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะไม่ต้องเพิ่มซุสเข้ามาก็ได้นะเนี่ย โอเค เดี๋ยวดูรอบดูบริเวณโดยรอบก่อน ซุสเรา ทำการ ยิงเข้าไป เหมือนจะไม่ค่อยเข้านะครับผมนะแล้วก็เราเจอระดมยิงขึ้นมาก็มีหน้าสั่นเหมือนกัน ไปเลยถ้าจะยิงมังกรนี่ก็ต้องยิงที่แกนกลางนะครับผมนะไม่งั้นเขาจะไม่ล่วงหล่นลงมานะครับผมนะแกนกลางของเขาก็คือคนที่เชิดอยู่นั่นเอง เรียบร้อยจมน้ำครับผมนะจมธรณีเรียบร้อย <laughs> โดนธรณีสูบเข้าไปแล้วเพิ่มพลธนูเยอะๆเลยดีไหม ไปเลยดีกว่าเพื่อนพลธนูเรา ถึงจะเรียบง่ายแต่ก็มี damage ที่ค่อนข้างโอเคนะ โอ้โหเหมือน ลิงเราจะไม่ค่อยแทงนะครับผมแทงไม่ได้นะ เราก็เอาไปแบบปั่นป่วนดาวินชีแทงฝั่งตรงข้ามนะแล้วก็ให้ธนูฝั่งเรายิงนะครับผมนะใช้ได้อยู่มังกรจังหวะนี้โอเคโอเคอยู่นะเผาจากแกนกลางธนูระดมยิงเรียบร้อยนะครับผมนะ What the frick นี่อะไรวะเนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้มันปืนฝั่งเราเหรอเนี่ยอ๋อนี่เราเล่นเป็นเผ่านักศิลปะแล้วเหรอเนี่ยว้าวโอเคนะแล้วก็เขาก็เตรียมปืนมาให้เราถึง9ตัวนะครับผมนะเดี๋ยวให้เราทำอะไรเนี่ยควบคุมเหรอตั้งป้อมปราการจากด้านบน ป้อมปราการสุดโฉด นี่ตั้งปืนมึงให้ตังมาพร้อมเลยนะ ไปเลยเพื่อนขอควบคุมแล้วกันนี่เลยมาตัวนี้เป็นปัญหาเรียบร้อยครับผมจะจัดการ เรียบร้อยไม่ยากเย็นเพื่อนยิง สวย เอาตัวธนูก่อนแล้วกันเนาะเพราะมัน damage มีปัญหาอ้าวยิงไปไหนวะน่ะ มามองหน้ากันทำไมเนี่ย ชิบหายละ เพื่อน ต้องแลกหมัดกันแล้วมั้งเนี่ยเอออย่าไปยิงกูนะโอ้โหมึงเอาปากกระบอกปืนมาใกล้กูเกินเดี๋ยวหูดับหรอกเพื่อน ยิงก็ไปไม่โดนอีกแล้วความแม่นอยู่ไหนเนี่ยสวยเพื่อน แหม เอ้ยโว้โว้โว้มีการยิงสวนขึ้นมาแต่พี่ protection ดีกว่าไอ้น้องพี่สูงกว่าอาดาคินตายซะ มาเกสเตียนี่ต้องใช้บ่อยๆแล้วนะครับผมนะตัวแบกประจำตระกูลนะครับไม่ใช่ดาวินชีแทงแต่เป็นมาเกสเทียนะครับ damage เขารุนแรงจริงอุ้ย balloon archer นี่แบบค่อนข้างแพงนะครับผมนะโอเคแล้วตัวนี้ขึ้นมา1ตัวไปเลยเพื่อน นะครับน่าจะสู้พวกชนเผ่ากากๆไม่ได้อยู่นะครับผมนะเขา ล้าหลังตั้งพันกว่าปีเรานี่ วิวัฒนาการมาไกลมาก อาวุธแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนี่หลบหลบไงหลบไงโอ้โห step การหลบโจมตีนี่มันอะไรกันโอ้โห ความสามารถฉุดโฉดมาพุ่งเข้ามาหาตัวแล้วนะจ๊ะถ้าไม่รีบปาจะไม่ได้ปานะครับผมนี่จิ้มไงจิ้มไงจิ้มมาไงก็จิ้มเข้าไปไงนี่หัวแตกหัวแตก เรียบร้อยมากิสเทียเราเก็บสอยร่วงทีละตัวสองตัวนะมันจะให้ทดสอบดาวินชีแทงหรือไงเนี่ยโอเคทดสอบก็ทดสอบว่าเงิน 4,000 พอดีเป๊ะมึงเลี้ยงหน้ากระดานมาอย่างนี้ดาวินชีแทงบอกเลยว่า สิวสิวนะครับผมนะโอ้ยมาทีละตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัวดาวิชีแทงยิงเรียงตัวหรือเปล่าเนี่ย เข้าไปถึงตัวแล้วครับผมนะกระสุนปืนใหญ่ของเขานี่สามารถผลักศัตรูได้ ไม่ยากเย็นนะครับผมนะโอ้โหคนอยู่ข้างในนี่ต้องทรมานน่าดูเพราะต้องหมุนอยู่ตลอดเวลาอะไรวะเนี่ยโอ้โหขับไปข้างในนี่มึงต้องจับแฮนด์ตรงนี้ไม่งั้นมึงจะหลุด <laughs> หัวมึงจะหลุดเอานะครับผมนะกระจายโต เยอะซะด้วยนะเนี่ยเอามาเอสเตียแบบ เวอร์ชั่นแบบยิงมั่วแล้วละกันวางตำแหน่งไว้มั่วนะครับผมนะ นี่เลยถ้าแกเข้ามาแกก็จะโดนเจ้านี่โอเคเจอหมูสับหน่อยแล้วกันตัวประหารหัวนี่ขึ้นมามันมีตัวตีไกลไหมก็มีไม่มีแต่ Bone Mage นะครับที่ตีไกลไอตัว Painter เนี่ยมันหลบการโจมตีระยะไกลได้โอเคนะครับผมนะ โอ้โหโดนมาก็เพื่อนยิงหัวไปหนึ่งช็อตนะจังหวะนี้ช่างเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆสงสัยแค้นเคืองมาตั้งแต่อยู่ในค่ายนะครับผมนะปืนเรามาเกสเทียยิงได้หรือเปล่าน่าจะได้อยู่นะครับเรียงยิงเรียงตัวโอ้ยมันเข้ามาใกล้เลยเว้ยเพื่อนนะ reload ได้เลยกว่านี้หน่อยก็โอเคนะเพื่อนนะ Bone Mage เจอ Bone Mage สุดยอดไม่น่ารอดทีมกูแม่มเอ๋ยเดี๋ยววิชีแทงลงมาเลยแล้วกันมันเขี้ยวอ่ะ Balloon Archer อ่ะป่วนสนามหน่อยแล้วกัน ไปเลยอ่ะ ต่อให้100 บาทเธอตัวเธอนะดาวินชีแทงมาเลยจังหวะนี้ปั่นเป็นเบเบดไปเลยเพื่อน ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเข้ามาใกล้ก็โดนกระสุนยางโกมิโนมิโน พูดอะไรเนี่ยยิงยิงปืนใหญ่เขานี่ โอ้ยิงได้รอบทิศรอบด้านนะครับผมนะไม่ว่าใครจะมาฝั่งไหนก็ยิงได้หมดนะครับไม่ก็พวกตัวเองก็ยิงนะครับผมนะ จะโดนเหล่าก็ตายแล้วเปล่าเนี่ย Bone Mage เฮ้ย Bone Mage เครื่องแตกว่าไอ้เวน โอ้ shit มึงดาวินชีแทงตรงไหนเนี่ยมึงไม่เห็นจะเป็นแทงเลยอ่ะ โอ้มากิสเทียอะไรไหมหมันเขี้ยวอ่ะเพื่อนเย้ง เข้าไปยิงเข้าไปนั่นแหละ กระสุนนะครับผมนะ ดินปืนของเราเอาชนะทุกชนเผ่าได้อยู่แล้วขอแค่ได้ยิงก็เท่านั้นเองต่างต่างตารางปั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 ง นี่มันแดนสังหารชัดๆไปเลยเพื่อนยิงเข้าไป โอเคเฮ้ยไอหมอนี่โหลดตัวไว้ reload ตูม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 โอ้โหมีการอ้อมนะครับเพื่อนเราเห็นอยู่ยิงเข้าไปเรียบร้อยตายยกฝูงนะครับผมแดนสังหารนั่นเอง นะครับมันให้เราเล่นเป็นพลม้าตัวนี้เลยนะครับผมมันบังคับเลือกนะโอเคมาก็มาฟระไปเลยเพื่อน ไอตัวม้าให้เพื่อนเราคุมดีกว่าไหม จิ้มไปโอ้โหวงแตก เอาโหโดนเกี่ยวทีเดียวม้านิ่งเลยนะครับผมนะเอาใหม่แล้วน่าจะคุมน่าจะดีกว่านะเนี่ย โอเคโอเคมันวิ่งเองนะครับมันสามารถควบคุมได้ จิ้มไปจิ้มไปโอเค ม้าเราเกือบตายเลยเว้ย คุมยากนะเนี่ย โวโวโวจุกขึ้นมาไงจุกให้เพื่อนเราจุกให้เพื่อนเรา สวยสวยเพื่อนสวย เราจะจุกอยู่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนเรายิงแล้วค่อยทำ damage นะครับผมนะไม่งั้นตัวแท้งไม่มีนะครับผม ยิงยิงเพื่อนยิงดิมึงยิงดิฟะกูเอาบอลลูนมาเพื่อถ่วงเวลาเลยนะเนี่ยมึงยิงอะไรอยู่วะน่ะ ชนเลยเอาเพื่อนกูตายหรือเปล่าเนี่ยนี่ไงสีโอ้ยสีธัญญาดิไม่ว่า จิ้มเข้าไป โล่กระแทกจิ้ม ตายอยู่ไหมเนี่ย เอ้ยจิ้มเข้าไป ที่หัวใจเธอนะครับเรียบร้อยเชียวโดนสี ตายเลยทีเดียวเชียวเหลือใครบ้างเหลือใครบ้างจิ้มจิ้มเอาจิ้มเอา มันอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ตายไปแล้วเหรอเพื่อนเอามาอยู่นี่อยู่นี่โอ้โหมึงเล่นสไตล์น้ำเลยนะครับ อะไรของมึงเนี่ยโอ้โหมึงมาครับกูเล่นอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อไม่ใช่เทียเราจัดไปพี่น้องอย่ายิงเพื่อนกันเองล่ะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่เห็นตัวฟางมาก็มันก็เทียไปนะครับผมนะน่าจะรอดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเจอ Scarecrow ยิงเข้ามา นกจิกตายบนปากโอ่งหรือเปล่าเนี่ย จิกยิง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  ยิงไปโดนแนวหลังอยู่แต่ว่าเวลา reload น่าจะไม่พอนะครับผมนะเจอ farmer แทงตายยิงก่อนละกันไอ้นกเวนยังไม่ได้ทำอะไรเลยให้มาแค่นี้ตังเราเนี่ยฮะใช้ทั้งหมดที่มีเลยละกันดูท่าทางตอนนี้น่าจะยากนะครับผมนะให้เพื่อนเราไป tank Scarecrow ก่อน เดี๋ยวเราไปจิ้ม Scarecrow นะครับผมนะม้าเราม้าเร็ว ม้าเร็วส่งข่าวนี่เลยข้ามน้ำข้ามทะเลกูไปจิ้มมึงเลยแล้วกันไอ้บ้านี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงสีสีสีเรียบร้อยน้องมาแล้วข้างหลังเธอจิ้มเข้าไป ม้าเร็วเสียบตายทุกตัวมันต้องใช้ม้าเร็วในการจัดการ Scarecrow อีกแล้ว นะครับปริมาณปืนเท่านี้ก็น่าจะพอนะครับผมนะไปเลยเพื่อนเราจะบังคับม้าเร็วไป จัดการ Scarecrow ที่บินมาจิก หน้าตรงนี้ damage มันแรงเหลือเกินนี่ไงสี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 เธอ ตายแน่มึงตายแน่เรียบร้อยลงแนวหลัง ใช่ไหมแนวหน้าแนวหน้าทำไงแนวหน้าแนวหน้าฝั่งตรงข้ามโอ้โหเหลือเยอะเลยทีเดียวเชียว สู้ม้าเร็วเหรอสู้ม้าเร็วหรือเปล่าไอ้น้องม้าเร็วอ่ะม้าเร็วเหรอ ม้าเร็วฝั่งใครจะชนะนี่ไงจิ้มเลย